กราบสวัสดีทุกท่านนะคะพบกันในวันศุกร์เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ก่อนที่จะถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมีหลายประเด็นที่ต้องพูดคุยกันเนื่องจากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราได้มีการรายงานผู้ติดเชื้อหลายๆท่านก็ตั้งคำถามค่ะว่าเราควรจะนำรายที่ติดเชื้อก่อนหน้ามาเรียนรู้เพื่อให้เกิดความเข้าใจและเราจะได้มีการป้องกันตัวเองได้อย่างถูกต้องเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีการวิเคราะห์ในหลายๆส่วนให้ฟังกันด้วยค่ะเราไปเริ่มกันที่รายงานผู้ติดเชื้อทั้งโลกกันนิดหนึ่งนะคะตัวเลข105ล้านกว่าๆนะคะซึ่งประเทศไทยยังเป็นประเทศที่115นะคะในส่วนของสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขของโลกคงจะน่าสนใจน่าจับตามองกันเป็นพิเศษนะคะถ้าหลายท่านติดตามสหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะวันนี้รายใหม่ที่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ 109,780 ถ้าทุกท่านติดตามเรื่อยมาจะเห็นเลยนะคะว่าตัวเลข 100,000 นี่ถือว่าลดลงอย่างมากแล้วนะคะเช่นเดียวกับหลายๆประเทศนะคะซึ่งหลายฝ่ายก็พยายามที่จะทำความเข้าใจว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การฉีดวัคซีนโลกหรือเปล่านะคะซึ่งในวันที่30มกราคมตลอดจนสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ด้วยเนี่ยนะคะมีรายงานการฉีดวัคซีนทั่วโลกไปแล้วเกิน90ล้านโดสแล้วนะคะในจำนวนคนทั่วโลกเนี่ยก็คือ45ล้านคนที่เริ่มได้รับการฉีดวัคซีน ในประเทศที่ได้ฉีดกันเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนอังกฤษอิสราเอลนี่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเป็นการฉีดในประชากรที่ค่อนข้างเป็นเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียว มีสิ่งที่เราต้องติดตามกันก็คือว่ามีการคาดการณ์ว่าการฉีดวัคซีนทั่วโลกเนี่ยนะคะจะช่วยให้การติดเชื้อเนี่ยลดลงอาจจะลดความรุนแรงของโรครวมไปถึงลดการแพร่ระบาด เรายังคงต้องติดตามเรื่องของความปลอดภัยและก็ประสิทธิภาพของวัคซีนนะคะแต่ว่าการติดตามตัวเลขโลกนับจากนี้ถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ในส่วนของรายงานผู้ติดเชื้อในเอเชียนะคะประเทศที่เราต้องจับตากันเป็นพิเศษก็คือเมียนมานะคะเพราะว่าในขณะนี้ซึ่งมีสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศด้วยขณะที่ตัวเลขก็ยังสูงอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ก็177รายใหม่นะคะและเวียดนามซึ่งเพิ่งพบรายงานการระบาดในระลอกใหม่นะคะวันนี้ก็มี46คนค่ะ มาเลเซียเองตัวเลขก็ยังขึ้นขึ้นลงลงนะคะวันนี้ 4,571 ค่ะ มาดูในประเทศเรานะคะมีรายงานผู้ติดเชื้อวันนี้ค่ะ586รายใหม่ซึ่งเป็นผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศ13รายเป็นผู้ที่ค้นพบได้จากระบบบริการนะคะ47รายการคัดกรองเชิงรุกในชุมชนอีก527รายวันนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ สำหรับตัวเลขรวมผู้ที่หายป่วยแล้วในสไลด์ถัดไปนะคะ 11,391 ราย รวมที่หายป่วยในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวเลข 533 รายค่ะส่วนผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่นะคะก็มีทั้งสิ้น 6,997 รายซึ่งส่วนใหญ่นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม 4,962 ราย ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะมีผู้ที่อาการหนักยังจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจทั้งสิ้น 7 รายค่ะรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมตอนนี้นะคะนับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ก็คือ 18,407 รายค่ะ ในส่วนของตัวเลขเยอะๆนี่นะคะ 2-3 วันนี้เราจะพยายามนำมารวมให้ทุกท่านเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นโดยมีการแยกในส่วนของสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆเพราะว่าจังหวัดอื่นๆที่เหลือ 75 จังหวัดรวมกันเนี่ยนับเป็นตัวเลข 7 รายนะคะ 1.22% ส่วนใหญ่ 95.64% ยังคงอยู่ที่สมุทรสาครโดยนับเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ของวันนี้สมุทรสาครนะคะ548 รายกรุงเทพมหานครตัวเลขก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ18 รายนับรวมเป็น 3.14% ค่ะ ถ้ากลับมาดูที่กราฟแสดงทั้งในส่วนของผู้ที่เราค้นพบในระบบบริการวันนี้ 47 รายนะคะกับคัดกรองเชิงรุกในชุมชนที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องวันนี้ 526 รายหลายท่านแอบ ใจชื้นนิดหน่อยนะคะที่เห็นเลข 5 จากเดิมที่เราไล่เลข 8 เลข 7 กันมาหลายวันแต่เดี๋ยวสักครู่จะวิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่าตัวเลขเหล่านี้ได้มาอย่างไรและเราจะมีมาตรการดูแลอย่างไรต่อไปค่ะ ก่อนอื่นไปดู รายงานเป็นจังหวัดกันก่อนนิดนึงนะคะเริ่มที่ การติดตามผู้ติดเชื้อรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 47 รายเนี่ยนะคะเป็นกทม 18 รายซึ่งเป็นคนไทย 14 คนนะคะและประเทศเมียนมา 4 คนค่ะ จังหวัดตากยังพบ 3 รายนะคะซึ่งแม้ว่าจะมีการลาดตระเวนอย่างเข้มข้นของพื้นที่นะคะแต่ว่ายังพบอีก 3 รายซึ่งก็จะอยู่ที่แม่สอด 2 แล้วก็พบพระอีก 1 รายนะคะ สมุทรสาครที่มีผู้เดินเข้ามาในโรงพยาบาลวันนี้ 26 รายค่ะ ไปดูในส่วนของคัดกรองเชิงรุกในชุมชนนะคะมี 2 จังหวัดใหม่ที่บวกเข้ามาในวันนี้เพชรบุรีเจอ 3 รายนะคะซึ่งทั้ง 3 รายนี้นะคะยังเชื่อมโยงกับตลาดรถไฟที่มหาชัยสมุทรสาครนั่นเองนะคะกับอีก 1 รายเป็นสระแก้ววันนี้มีรายงาน 1 รายเกิดจากการตรวจค้นผู้ต้องขังแรกรับค่ะหลายท่านอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าเวลาที่ได้มีการจับตัวผู้ต้องขัง จับตัวผู้ที่ทำความผิดและจำเป็นต้องส่งไปฝากขังเนี่ยนะคะ ในส่วนของราชการก็จะมีการคัดกรอง COVID-19 อันนี้เป็นการคัดกรองตามระบบที่เป็นมาตรการเข้มข้นอยู่เป็นประจำแล้วนะคะที่น่าสนใจก็คือว่าผู้ต้องขังรายนี้เนี่ย ในขณะที่ตรวจผล โควิดเนี่ยนะคะ2ครั้งแรกเนี่ยไม่พบเชื้อนะคะมีการพบเป็นครั้งที่3ก็คือผลบวกแล้วก็ตอนนี้ก็เลยต้องให้ไปอยู่ในห้องแยกกักกันก่อนนะคะเป็นสัญชาติกัมพูชาค่ะ ผู้ที่เดินทางเข้าในประเทศไทยวันนี้13รายนะคะก็หลากหลายเลยค่ะมีสหรัฐอเมริกาอิตาลีแทนซาเนียอเมริกาใต้รวันดาอย่างละ1รายนะคะทั้งหมดไม่มีอาการแล้วก็เข้าพักใน State Quarantine หรือ Alternative State Quarantine นะคะ อีกสไลด์หนึ่งอียิปต์5รายเยอรมัน1รายอังกฤษ1รายเมียนมา1รายอันนี้เป็นชาวไทยทั้งหมดนะคะในส่วนของอียิปต์5รายนี่ก็จะเป็น ทั้งนักศึกษาแล้วก็แม่บ้านนะคะเป็นคนไทยทั้งหมดในสไลด์นี้ค่ะ ไปดูตารางหุ้นของเรานะคะอย่างที่ตัวเลขรายงานไปแล้วสมุทรสาครกรุงเทพมหานครยังเป็นตัวเลขที่สูงสุดนะคะเพชรบุรีวันนี้3รายตาก3รายแสดงให้เห็นตรงนี้ ในสไลด์แรกเนี่ยนะคะท่านจะเห็นได้ว่าชลบุรีระยองจันทบุรีตรงนี้เป็นศูนย์หมดเลยนะคะรวมทั้งปทุมธานีด้วยค่ะ หน้าถัดไปนะคะราชบุรีซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานติดเชื้อจากโต๊ะแชร์มหาสารคามวันนี้ราชบุรีเป็นศูนย์รวมทั้งมหาสารคามการคัดกรองเพิ่มเติมก็ยังคงเป็นศูนย์รายอยู่นะคะวันนี้ หน้าถัดไปก็เป็นสระแก้วนะคะที่รายงานไปในเบื้องต้นแล้วเป็นกรณีผู้ต้องขังชาวกัมพูชาค่ะ สไลด์สุดท้ายนี้ทั้งหมดเป็นศูนย์ทั้งกระดานเลยนะคะ โดยรวมแผนที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะตอนนี้จังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้นก็คือ63จังหวัดและสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ31มกราคมจนถึงวันนี้5กุมภาพันธ์ก็มีจังหวัดใหม่เข้าไปเป็นผู้ติดเชื้อ15จังหวัดสระแก้วกับเพชรบุรีเพิ่มจำนวนเข้าไปค่ะ มาดูที่สมุทรสาครกันนิดนึงนะคะเพราะว่าหลายท่านติดตามมาต่อเนื่องมีทั้งความกังวลที่ตัวเลขสูง700 800หลายครั้งเราก็ได้พยายามอธิบายไปนะคะว่าเป็นการคัดกรองที่กระชับพื้นที่ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพื้นที่ไข่แดงของเรานะคะซึ่งวันนี้จะนำเสนอให้ทุกท่านเข้าใจยิ่งขึ้นกับมาตรการการดูแลซึ่งทางศบคก็ได้ประชุมร่วมกับทีมศบคพื้นที่สมุทรสาครเมื่อเช้านี้นะคะในส่วนของ มาตรการการดูแลที่เราเรียกกันว่า Bubble and Seal หลายท่านจะเริ่มคุ้นกับคำศัพท์คำนี้การ seal ก็คือหมายถึงการปิดผนึก เราพบ1โรงงานนะคะที่เขามีศักยภาพที่จะสามารถจัดสถานที่พักให้คนงานนั้นทำงานอยู่ที่นั่นแล้วก็พักอยู่ที่นั่นกินนอนเสร็จสรรพอยู่ในนั้นไม่ต้องเดินทางออกนอกพื้นที่โรงงานอันนี้มี1โรงงานที่เราใช้มาตรการที่เรียกว่าซีลหรือว่าปิดผนึกให้อยู่ในกระชับพื้นที่ตรงนั้นนะคะจะได้ไม่มีการแพร่เชื้อ แต่ในส่วนของบับเบิลเราพบว่ามี7โรงงานด้วยกันนะคะซึ่ง ไม่สามารถที่จะจัดให้มีการพักค้างอยู่ในบริเวณโรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องจัดระบบที่2ที่เราเรียกว่า Bubble หรือเราเคยคุ้นกับคำนี้สมัยช่วงการระบาดระลอกแรกนะคะที่เราเคยพยายามที่จะให้มีบับเบิลในระหว่างประเทศที่มีการติดเชื้อค่อนข้างต่ำแล้วสามารถที่จะมีการเดินทางไปมาระหว่างบางประเทศนะคะตรงนั้นก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราใช้เหมือนกันคือบับเบิลนะคะในส่วนของมาตรการบับเบิลนี่นะคะทางจังหวัดรายงานว่าเราใช้เรียกว่าเป็นเขตเฝ้าระวังเป็นพิเศษมี7โรงงานด้วยกันนะคะ ก็มีการตีกรอบชัดเจนเลยนะคะตั้งแต่วัดพันธุวงศ์สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนซอยโรงเรียนบ้านบางปิ้งตรงนี้เป็นต้นนะคะในจังหวัดท่านต้องติดตาม Facebook ของจังหวัดให้ดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบริเวณที่บับเบิล7โรงงานนี้อยู่ที่ตำบลท่าทรายและตำบลนาดีอันนี้ถือได้ว่าเป็นพื้นที่หลักเขตเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งในส่วนหนึ่งก็จะมีการจัดที่พักให้กับพนักงานให้มีความสะอาดตามมาตรฐานที่จะเป็นการลดการแพร่เชื้อและขณะที่พนักงานทั้งหมดจะต้องเดินทางไปทำงานเนี่ยนะคะทางจังหวัดก็ได้ประสานกับพื้นที่และด้วยความร่วมมือของเจ้าของโรงงานทุกแห่งเลยนะคะในการจัดรถสองแถวรับส่ง รถเองก็มีการดูแลตามมาตรการที่ชัดเจนไม่ให้มีการแพร่เชื้อในกรณีที่เกิดมีคนใดคนหนึ่งติดเชื้อนะคะแล้วก็ในระหว่างเดินทางก็จะไม่มีการแวะที่ไหนถ้าจำเป็นต้องเดินเท้าก็มีการเว้นระยะห่างในส่วนของการดูแลตรงนี้เนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าพี่น้องที่เป็นพนักงานโรงงานเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวเมียนมานะคะในการรายงานของศบคสมุทรสาครวันนี้ได้เห็นภาพที่ทุกๆคนให้ความร่วมมือนะคะเพราะว่าเขาเข้าใจค่ะแล้วก็เขาให้ความสำคัญเพื่อที่จะทำให้มาตรการของจังหวัดนั้นประสบความสำเร็จนะคะ ก็อย่างไรก็ตามขอความร่วมมือกับชุมชนด้วยถ้าเห็นรถสองแถวหรือเห็นการเดินเป็นแถวเป็นแนวในมาตรการบับเบิลที่ว่านี้นะคะก็อย่าไปรังเกียจอย่าไปกล่าวโทษช่วยให้กำลังใจเขาด้วยนะคะเพราะว่าทุกๆท่านกำลังช่วยกันทำในสิ่งที่จะช่วยลดการแพร่เชื้อลดการติดเชื้อค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะในส่วนของสมุทรสาครผ่านมา1สัปดาห์กว่าๆแล้วการคัดกรองยังคงต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะหลายท่านจะเห็นในภาพข่าวนะคะเมื่อวานนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทีมงานลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมนะคะแล้วก็ไปดูงานที่วัฒนาแฟคทอรี่ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงพยาบาลสนามของภาคเอกชนค่ะโดยท่านนายกวัฒนานายกอบต.พันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองเนี่ยนะคะได้ ลงทุนทำโรงงานของท่านเนี่ยนะคะให้กลายเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อสนับสนุนภาครัฐอันนี้ก็ขอขอบคุณและชื่นชมด้วยนะคะ ในส่วนของสมุทรสาครเนี่ยนะคะ เราจะยังคงคัดกรองอย่างต่อเนื่อง ตัวเลขที่ท่านเห็น 500 วันนี้ลดลง แต่อย่าเพิ่งวางใจค่ะ การคัดกรองยังคงทำต่อเนื่อง และเรายังไม่สามารถที่จะคาดหวังว่าตัวเลขจะกลายเป็นศูนย์นะคะ แต่เราต้องการเห็นมาตรการที่เข้มข้น เห็นมาตรการที่ สำเร็จก็คือมีการตรวจค้นและพบผู้ติดเชื้อ เมื่อพบได้เกิดการดูแลอย่างทันท่วงที ได้มีการครอบหรือว่าซีลในส่วนของพื้นที่ไม่ให้มีการแพร่กระจายเป็นวงกว้าง และก็ที่ต้องย้ำเสมอเลยก็คือทุกๆท่านที่อยู่ในพื้นที่รวมทั้งนอกพื้นที่นะคะ ยังคงต้องดูแลสุขอนามัยส่วนตัว นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ จังหวัดสมุทรสาครเร็วๆนี้นะคะ จะมีการ ประชุมกับผู้ประกอบการ คณะกรรมการโรคติดต่อ และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องของจังหวัดนะคะ เพื่อที่จะหามาตรการร่วมกันในการเปิดเมือง นั่นรวมไปถึงชุมชน แล้วก็หลายคนเฝ้ารอนะคะ ตลาดกลางกุ้งด้วย จะมีการเปิดเมื่อไหร่อย่างไรติดตามกันให้ดีเลยค่ะ ไปดูพื้นที่กทมบ้างนะคะ ในส่วนของกรุงเทพมหานครในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นการรายงานผู้ติดเชื้อ วันนี้มีการวิเคราะห์รายละเอียดของชุมชนเมืองกทมมาให้สังเกตกันนิดนึง ไปดูที่งานเลี้ยง การจัดงานเลี้ยงส่วนตัว อันนี้คือกรณีที่ร้านอาหารไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการให้ดื่มแอลกอฮอล์ สิ่งที่เราเห็นกันใน ข่าวคราวที่ผ่านมานะคะ ก็เลยมีการรวมตัวกันจัดงานเลี้ยงส่วนตัว ไปดูตัวเลขสถิติกันนิดนึงนะคะ กทมวันนี้เนี่ยเอามาให้ดู 4 ตัวอย่าง เป็นการจัดงานเลี้ยงส่วนตัวทั้งสิ้นนะคะ งานเลี้ยงที่ 1 มีผู้ร่วมงาน 30 ราย ติดเชื้อทั้งสิ้น 9 รายค่ะ นับเป็น 30% ในส่วนของงานเลี้ยงที่ 2 13 ราย ติดไปแล้ว 10 ราย อันนี้คือผลยืนยันบวกไปแล้วนะคะ คิดเป็น 77% งานเลี้ยงที่ 3 7 ราย ติดทั้งสิ้น7รายเลยนะคะ ถือเป็น 100% งานเลี้ยงสุดท้าย 16 ราย ติด 100% 16 ราย สิ่งที่กรมควบคุมโรคได้วิเคราะห์นำเสนอในวันนี้เพื่อเป็นการเรียนรู้ พบว่าผู้ที่ร่วมงานเลี้ยงและเป็นผู้ติดเชื้อในที่สุดเนี่ยนะคะ มีการดื่มแอลกอฮอล์ในแก้วเดียวกัน เป็นลักษณะการเล่นเกมนะคะ อยู่ร่วมกันเวลานาน มีการใช้มือหยิบอาหารน้ำแข็ง อยู่ในสถานที่แออัดที่เราย้ำเสมอนะคะว่าเกิน 15 นาทีก็ถือได้ว่ามีความเสี่ยงสูงแล้ว และยังมีการเต้นรำที่เกิดการสัมผัสใกล้ชิดกันด้วยนะคะ อันนี้ก็คือถือได้ว่าเป็นความเสี่ยงที่เราเน้นย้ำกับทุกท่านมาโดยตลอด วันนี้มีสถิติให้ดูชัดเจนเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ การที่หลายท่านบอกว่าเราพยายามที่จะจัดงานเลี้ยงให้มันมีการรัดกุม มีการสวมหน้ากาก มีการเว้นระยะ แต่ก็มีสิ่งสำคัญที่ทุกท่านต้องทราบว่าเวลาที่คนดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ ถ้าเราดูตามหลักเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะ 1-2 drink เนี่ยจะเริ่มมีอาการผ่อนคลาย เฉื่อยชา การตอบสนองช้าลง และภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ เรียกว่า loss of inhibition ก็คือขาดความยับยั้ง หรือว่าเริ่มที่จะเสียการควบคุมตัวเอง หมายความว่าไม่ระมัดระวังตัวเองนั่นเองนะคะ ก็นั่นอาจจะเป็นเหตุผลได้ค่ะว่ามาตรการที่ทางร้านคุมเข้มอย่างที่สุดเลยเนี่ยนะคะ พอหลังจากที่ดื่มไปสัก 1-2 ดริงก์เนี่ยมันก็อาจจะเกิดการละหลวม แล้วก็ผู้ที่ดื่มก็อาจจะไม่สามารถดูแลตัวเองได้ โดยที่1 ดริงก์เนี่ยนะคะเป็นตัวเลขให้ศึกษากันนิดนึง องค์การอนามัยโลกระบุว่าเป็นเบียร์1กระป๋องเท่านั้นเอง และไม่ใช่กระป๋องใหญ่นะคะ ต้องเป็นเบียร์ 330 ซีซี เบียร์ 4% ด้วยค่ะ ถ้าเป็นไวน์เนี่ยก็คือ1 drink หมายถึง 1 แก้ว 100 ซีซีเท่านั้นเองนะคะ 12.5% ส่วนเหล้าวิสกี้นั้นเป็นเหล้า 40% 1 แก้ว 1 drink เนี่ยนะคะเขานับที่ 30 ซีซีหรือ 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้นเอง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยในงานเลี้ยงเราก็พบว่าคนที่เข้ามาร่วมงานมักจะดื่มเกิน standard drink ที่องค์การอนามัยโลกกำหนดแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของสถานบันเทิงผู้ขายสุราเนี่ยอย่างที่เรียนย้ำมาก่อนหน้านี้นะคะว่าท่านต้องเสนอมาตรการว่าท่านจะดูแลผู้ที่เข้ามาใช้บริการเหล่านี้อย่างไรให้เขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างปลอดภัยและไม่กลายเป็นผู้แพร่เชื้อนะคะ ไปดูอีกสถานการณ์หนึ่งของกทมกลับไปสไลด์เมื่อสักครู่นะคะมี การติดเชื้อในสถานที่ทำงานซึ่งวันนี้ให้เห็นตัวอย่าง2ที่นะคะก็คือเป็น คลินิกแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นสถานที่ทำงานที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะออฟฟิศนะคะ แห่งแรกเนี่ยมีคนอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน7คนติดไป5ค่ะถือเป็น 71% อีกที่หนึ่ง10คนติดเชื้อไปแล้ว9 90% เลยนะคะและกรมควบคุมโรควิเคราะห์มาว่าพฤติกรรมที่เป็นการทำให้ส่งเสริมการติดเชื้อเนี่ยนะคะอันที่1ก็คือสถานที่ทำงานหรือออฟฟิศเหล่านี้มีการรับประทานอาหารร่วมกัน2ก็คือมีการพูดคุยกันด้วยนะคะในระหว่างรับประทานอาหารและไม่ใช้ช้อนกลางหรือในบางที่นะคะไม่ได้ทานอาหารร่วมกันแต่ว่าขณะที่ทำงานอยู่ในห้องเดียวกัน ไม่สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยคือเกิดความไว้วางใจค่ะว่านี่คือคนที่เราอยู่ด้วยกันมาตลอดเราคุ้นเคยจากนี้ต่อไปมาตรการขององค์กรหรือว่าสถานที่ทำงานสถานประกอบการทั้งหลายต้องยกกาดสูงเป็นพิเศษนะคะในที่ทำงานห้องเดียวกันก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยรวมไปถึงรถรับส่งหรือการที่นั่งรถไปกลับด้วยกันก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยค่ะ ไปดูตัวเลขนิดนึงเพื่อให้เห็น ความชัดเจนว่าที่พูดนี้ไม่ได้เป็นแค่ประสบการณ์ของกรมควบคุมโรคนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับองค์การอนามัยโลกสำนักงานภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกนะคะมีรายงานวิจัยที่ทำต่อเนื่อง ร่วมกับคณะแพทย์ศิริราชแล้วก็รามาธิบดีนะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและสำนักงานสถิติแห่งชาติ ไปดูรายงานนี้นิดนึง ผู้ที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยมาจาก2ช่องทางด้วยกันนะคะอันแรกก็คืออสม.นี่แหละค่ะท่านเดินไปในพื้นที่แล้วก็ไปสอบถามไปสัมภาษณ์เอาแบบสอบถามติดมือไปด้วยอีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านออนไลน์นะคะรวมๆแล้วเนี่ยมีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดเนี่ยของอสม. 56,000 กว่ารายออนไลน์อีก 7,243 รายนะคะ ส่วนใหญ่ก็อายุประมาณ 49-51 ปีอาชีพมีตั้งแต่เกษตรกรข้าราชการพนักงานเอกชนนะคะ ไปดูกราฟสีสีนิดนึงค่ะ สีสีเหล่านี้เนี่ยเราศึกษาอะไรบ้าง เราศึกษาพฤติกรรมการป้องกันตนเองของคนไทยนะคะ ถ้าดูซ้ายมือสุดเนี่ยค่ะจะเป็นการศึกษาตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้วแล้วก็มีการศึกษาต่อมาเรื่อยๆนะคะมีตัวเลขที่ดูซิว่าพฤติกรรมคนไทยเนี่ยกาดตกช่วงไหนเขาไปสัมภาษณ์อะไรบ้างสัมภาษณ์ว่าท่านมีการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าหรือไม่มีการล้างมือไหม มีการไม่เอามือไปจับหน้าจับจมูกปากหรือเปล่ามีการเว้นระยะห่างและกินร้อนช้อนกลางอย่างที่ภาครัฐรณรงค์หรือไม่ลองดูนะคะว่ากราฟทั้งหมดเนี่ย รวมกันตอนแรกๆก็สูงดีค่ะนั่นคือพฤษภาคมตอนที่เราเริ่มคุ้นเคยกับไวรัสโควิด -19 นี้นะคะต่อมาเรากาดตกชัดเจนร่วงลงไปสุดๆคงเป็นในส่วนของกันยายนธันวาคม จากนั้นเนี่ยนะคะการ กราฟเชิดสูงขึ้นมาใหม่ตอนที่สมุทรสาครรายงานแรกๆก็คือ 18-19 ธันวาคมนั่นเองนะคะคนก็เริ่มกลับมาสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างกันใหม่ค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะทุกท่านเห็นไหมคะว่า 4 มกราคมมีการผ่อนคลายมาตรการเพราะว่าเราทำตัวเลขได้ดีค่ะเราร่วมกันยกกาดสูง ลดผู้ติดเชื้อกราฟก็เลยพากันเชิดสูงขึ้นใส่หน้ากากเว้นระยะห่างกันร่วมมือกันทั้งประเทศเลยนะคะแต่ 4 มกราคมเห็นไหมคะว่าดิ่งลงทันทีอันนี้คือพฤติกรรมที่เราต้องช่วยกันรณรงค์นะคะว่าเวลาเราย้ำเนี่ยเพราะว่าเราเห็นสถิติแบบนี้จริงๆค่ะว่าที่ทุกท่านเห็นตามท้องตลาดใส่หน้ากากจริงแต่ใส่ไว้ข้างห้อยไว้ที่หูหรือว่าซุกไว้ที่คางหรือเปิดจมูกเปิดปากนะคะผู้นำชุมชนก็ต้องทำตัวอย่างให้เห็นเป็นตัวอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ อีกสไลด์หนึ่งนะคะอันนี้ชัดเจนเหมือนกันเป็นเรื่องของการเดินทางออกต่างจังหวัด คือในช่วงเกิดการแพร่ระบาดระลอก2สมุทรสาครที่18ธันวาคมตรงนั้นเห็นไหมคะว่าการที่เราเดินทางออกนอกจังหวัดลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยก็คือพวกเราร่วมมือกันทั้งประเทศเลยค่ะพอเราบอกว่าอย่าเพิ่งออกนอกพื้นที่อย่าเดินทางในพื้นที่ต่างๆอาจจะกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงก็ร่วมมือกันแต่พอเกิดการประกาศผ่อนคลายมาตรการ4มกราเห็นไหมคะว่ากราฟเชิดสูงขึ้นอีกแล้วเราเริ่มเดินทางกันอีกแล้วอันนี้จะเป็นบทเรียนที่เรานำเสนอในวันนี้นะคะเพื่อที่จะให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือว่าเราจำเป็นต้องยกกาดสูงดูแลมาตรการสุขอนามัยส่วนตัวอย่างต่อเนื่องยังไม่สามารถที่จะวางใจได้นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่เราย้ำเสมอเวลาท่านไปไหนก็ตามในชุมชนอย่าลืมสแกนไทยชนะและถ้าเป็นไปได้ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะด้วยนะคะ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะนำฝากในวันนี้ค่ะ หลายท่านติดตามข่าว ที่ผ่านมานะคะเวลาที่เราพบผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เราขอความร่วมมือนะคะว่าท่านต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านหรือเราเรียกว่า HQ หรือว่า Home Quarantine มีหลายคนก็เห็นตัวอย่างทางสื่อต่างๆนะคะว่าผู้ที่มีความสัมผัสเสี่ยงสูงไม่กักตัวอาจจะมีการเดินทางไปในสถานที่ต่างๆมีการโพสต์ลง Facebook Social Media ต่างๆก็เกิดคำถามค่ะว่าเอ๊ะทำไม ในลักษณะที่เป็นผู้มีความเสี่ยงสูงแต่ไม่กักตัว บางครั้งเนี่ยนะคะทางกรมควบคุมโรคบอกว่าก็ได้คำตอบว่ามันกักลำบากจริงๆหลายคนอยู่ในบ้านที่อาจจะมีสมาชิกในบ้านหลายคนในครอบครัวมีการใช้ห้องน้ำร่วมกันรับประทานอาหารที่เดียวกันห้องนอนก็ไม่สามารถจะแยกได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ศบคก็เลยมีการทบทวนมาตรการกันในวันนี้ค่ะ จะมีแนวทางศึกษาการบริหารจัดการ State Quarantine สำหรับคนที่พิจารณาแล้วนะคะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการสัมผัสเชื้อโควิด -19 ซึ่งที่เราย้ำเสมอนะคะว่าท่านได้เข้าไปสัมผัสผู้ติดเชื้ออาจจะมีการไอจามรดกันมีการพูดคุยกันเกิน5นาทีหรืออยู่ในสถานที่ปิดเกิน15นาทีอย่างนี้เป็นต้นโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยถือได้ว่าท่านเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงถ้ากรมควบคุมโรคสอบสวนพบก็จะขอร้องให้ท่านต้องถูกกักตัวอันนี้คือถือได้ว่าไม่มีทางเลือกนะคะต้องกักตัวกับอันที่สองบางคนก็จะอยู่ในภาวะที่อาจจะเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำก็ขอความร่วมมือให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมชนคนเหล่านี้เนี่ยค่ะอาจจะเกิดการสมัครใจว่าจะต้องไปกักตัวใน SQ คือ State Quarantine หรืออาจจะเป็น LQ Local Quarantine ที่มีอยู่มากมายในตอนนี้นะคะเพราะว่า อย่างที่เรียนนะคะบางท่านบอกว่าคอนโดหรือบ้านที่อยู่อาศัยไม่อำนวยมีผู้สูงอายุมีเด็กอ่อนการใช้ห้องน้ำร่วมกันการจะกักตัวอยู่บ้านแทบเป็นไปไม่ได้ตรงนี้เนี่ยศบคก็รับฟังนะคะแล้วก็พยายามที่จะนำมาพูดคุยกันในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาทางออกให้ท่านสามารถที่จะเลือก State Quarantine มากกว่าการกักตัวอยู่ที่บ้านซึ่งอาจจะทำให้การกักตัวนั้นไม่มีประสิทธิภาพหรือทำไม่ได้เลยนะคะ โดยรวมๆการกักตัวโดยสมัครใจ หรือการที่ใครที่ถูกบังคับให้กักกันตัวรายละเอียดตรงนี้เป็นอย่างไรติดตามกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันในสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายหลายคนก็ถามนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงเข้าไปกักตัวหรือสมัครใจจะไปกักตัวเองจะต้องมีค่าใช้จ่ายหรือไม่อย่างไรก็ติดตามกันในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
วันนี้ไม่มีประเด็นคำถามนะครับอยากให้ทางคุณหมอเบิร์ตได้ฝากทิ้งท้ายถึงพี่น้องประชาชนในการปฏิบัติตัวถึงสัปดาห์หน้าและก็ต่อๆไปในประเทศไทยเรียนเชิญครับ
อย่างที่เรียนนะคะวันนี้นำตัวอย่างกรณีศึกษาของหลายๆพื้นที่มาพูดคุยกันเราจะยังคงต้องอยู่ร่วมกับโรคโควิด -19 นี้ต่อไปนะคะเราไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปแต่อย่างที่เห็นรายงานในวันนี้แล้วเราค่อนข้างจะกาดตกเรายังกาดตกไม่ได้นะคะเรียนรู้ที่จะป้องกันตนเองป้องกันชุมชนวันนี้ขอความร่วมมือเป็นพิเศษเลยนะคะ มาตรการองค์กรถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักเลยค่ะการที่มีคนเข้ามาทำงานในสถานประกอบการในที่ทำงานในออฟฟิศของท่านเป็นความรับผิดชอบที่ท่านจะดูแลเขาด้วยทำให้ได้เหมือนอย่างที่สมุทรสาครทำนะคะมีการขอความร่วมมือจากภาครัฐภาคเอกชนเองซึ่งเขาเป็นผู้ประกอบการดูแลพนักงานเป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะลุกขึ้นมากลายเป็นทีมเดียวกันช่วยกันร่วมแรงร่วมใจหามาตรการที่ดีที่สุดเพื่อที่จะทำให้การติดเชื้อการแพร่เชื้อลดจำนวนลงไปเรื่อยๆก็ขอความร่วมมือทุกท่านยังคงต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะ